นี่ก็คือเป็นต้นผักหวานที่ปลูกไว้เนาะพี่น้อง อยู่คู่กับอ่า ต้นลำไยนะ ก็หลายปีแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้คือ คือลำต้นเพิ่นเนาะ หลายปีแล้วแต่ว่ามันอันนั่น แห้งแล้งหลายเนาะ อยากกินแกงแต่ว่าเพิ่นแล้งหลายเบิ่ง ให้ว่าเพิ่นตายเพิ่นบ่ตายดอกพี่น้อง แต่ว่า มาถ่ายนี่คือจะแกงผักหวานแต่ว่าบ่มีผักหวานเฮ็ดจั่งใดไปหาซื้อพี่น้องยากหรือ แต่ว่ามาให้เบิ่งเนาะว่านี่คือต้นผักหวานที่เราปลูกแต่มัน มันนั่น เบิ่งดูเพิ่นเสียดสีกับกิ่งสิได้มาตัดแต่งกิ่งอั่น ต้นพี่เลี้ยงออกก็คือต้นลำไยพี่น้อง นะ ถ้าตัดเตียงกิ่งเพิ่นก็สิแตกดีนะ แต่ว่านั่นแหละพี่น้องคือมาถ่ายเบิ่งเนาะ อ่าจะตัดอ่าประมาณหนึ่งอะแหละ อืมนะ นี่ก็คือต้นผักหวานที่อยู่คู่กับต้น ตั้งแต่ซื้อมาก็คือเอาลงนี่เลยพี่น้องนี่ลงหยังลงปลูกพร้อมกันเลยแล้วก็ต้นใหญ่ อ่าต้นพี่เลี้ยงเขาก็คือต้นลำไยเนาะว่าความแห้งแล้งพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ แดดร้อนหลาย คิดดูต้นใบมะกรูดนี่ก็ยังโอ้โห นี่ให้เบิ่งบรรยากาศแดดเด้อเนี่ยพี่น้องแดดร้อน นี่ต้นมะกรูดเด้อพุ่นน่ะ อันนี้ก็ต้นผักหวานเด้อพี่น้อง ปลูก อันเดียวกันก็ต้นนั่นแหละอ้าวแล้วว่าต้นนี้ทำไมไม่โตไม่ใหญ่ บ่รู้คือกันนะพี่น้องเห็นบ่ ยอด แต่เครืออันนี้มันนั่นสิได้ อันนี้ นี่แหละ ปลูกซื้อมารุ่นเดียวกันแต่ว่าอันนั้นมันต้นใหญ่อยู่กับต้นลำไยอันนี้เพิ่นจะอยู่กับต้นติ้วพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าเครืออันนี้สิได้ถอนออกอยู่ พันต้นเลย เนี่ยบ่ใหญ่เลยพี่น้องจักเป็นหยังเนี่ย นะแต่ว่ายอดอันนี้กำลังแตก หนึ่งเราเฮ็ดแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องบ่ได้เอ่อ คิดอิหยังมากมายนะ คนน่ะ นะ ธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาตินะพี่น้อง ดึงเครือออกแล้วนี่เพราะว่ายอดยอดมันหักนะ นี่ ก็บ่เป็นหยังก็ นั่นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง แดดร้อนหลายนะ โซนนี้ก็แบบแห้ง นะธรรมชาติพี่น้อง แดดร้อนหลาย ต้นมะกรูดก็จนว่าเหี่ยว เราก็ต้องไปซื้อถ้าเราอยากกินเนาะพี่น้องช่วงนี้ซื้อมาแกงกินเอาเนาะ ไปเลยค่ะไปตะลงตลาดหรือไปตรงที่เขานั่นค้าขายกันว่าซั่น ก็ไปก็บ่ได้ไปหยังไกลหรอกพี่น้องหาขึ้นเขา ไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่น มีขายบ่น่ะก็สิมีแล้วล่ะเพราะว่า เอ่อสิไปร้านที่เคยไปหมู่พวกกันล่ะพี่น้อง ไปค่ะ ของเฮามันบ่ได้กินเฮาก็ต้องไปซื้อว่าซั่นตะลิโตนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเว้าดูหลายหิฟ้าวไปแนวสิว่าเด้เนาะเออไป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 เยอะอยู่นะพู้นน่ะ อืมว่าทำไมมันนี้เอาใส่ตู้ซื้อมาหวานพี่น้องเราก็ลงคลิปอ่าแบบย่างตลาด แต่อันนี้เรายัดใส่ตู้เย็นไว้มันก็เลยอย่างนี้ ในตู้เย็นของมันหลายก็เลย อันนี้เห็ดเบิ่งดูพู้นน่ะโอ้ย ฮ้องตุ๊กแกตุ๊กแกแล้วฝนจะตกไหมเบิ่งนี่แหละของมักคือเห็ดอันนี้พี่น้องมาแกงใส่ผักหวานแหน่ใส่อ่าไอ้หน่อไม้แหน่เด้อเห็ดอันเนี้ยข้อยมักมักนั่นมันเป็นเห็ดเขาเอิ้นเห็ดไอ้ขอนขาวดอกน้อยๆพี่น้อง เบิ่งนี่ล่ะอืมนะสิเฮ็ดหยังสิเฮ็ดแกงผักหวานนั่นล่ะเออสิแกงแบบลาวๆอีสานเฮานี่ล่ะพี่น้องหลายเด้เทออกแล้วเนาะพู้นน่ะ อันถุงนี้สิเอาไว้เฮ็ดเมนูอย่างอื่นเด้อืมพู้นน่ะ โอ้ยเห็ดนี่ข้อยมักมักเด้อ่าแกงใส่ไอ้หน่อไม้ก็แซ่บเห็ดอันนี้พี่น้องอืม เบิ่งดูผักหวานก็ยอดอ่อนๆสะอ่อนนี่ เอ้ยแต่ว่าสิสิแยกหมู่อั่นกลางไอ้นี่แก่ๆจักหน่อยนี่ออกอยู่เนาะ นั่นล่ะค่ะ หือแกงเสร็จแล้วมาเด้อมาเด้อซดนำกันพี่น้อง อืม แกง ใส่น้ำปลาร้านัวๆสไตล์อีสานอาหารพื้นบ้าน ไม่มีไข่มดแดงดอกเด้อแต่ใส่เห็ดเนาะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้เนาะแกงง่ายๆตำเครื่องง่ายๆอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง อืมเบิ่งดู แซ่บหอมพี่น้องมาซดนำกันโกรกๆคือเก่า แซ่บนัวครัวอีสานสไตล์บ้านๆไปพี่น้องซดน้ำแซ่บๆแกงผักหวานใส่เห็ดขอนขาวจ้า